รักน่ารักเลยอ่ะน้องปะแป้งมาได้ลูกโอ้ แล้วถือว่าผมว่าเป็นทีเด็ดของสีแดงเลยเพราะทุกครั้งที่หนูร้องเนี่ย โค้ชเนี่ยนั่งไม่ติดถ้าเขามั่นใจใครนะเขาจะยิ้มโค้ชดูได้เลยถ้าไปดูนะเขาจะยิ้มเขาจะมั่น
แสดงว่าพี่มองผิด
ทำไมฮะ
ที่ยิ้มเมื่อกี้คือกังวล
เอาเหรอผมนึกว่าคุณมั่นใจอะเห็นเขาแบบ
เพราะลูกสาวผมเครียดมากก่อนขึ้นแบบ
เหรอ
เป็นห่วงเพราะว่า
เออ
หลายๆท่อนที่เราได้มีการเปลี่ยน และน้องมีเวลาซ้อมไม่ถึง 3-4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ๋อ
มีความกังวลแต่ไหวพริบดีมาก
อืม
ก็เลยแบบปลื้มไปด้วยครับก็เลยใช่ใช่ใช่มันคือการปลื้ม
เหรอ ดูไม่ออกดูว่าคุณแบบนึกว่านะพี่ก้องดูเขามั่นใจอ่ะเวลาเขามั่นใจเขาจะลุกขึ้นมา
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจในส่วนนี้เลยเพราะว่า
เออนะ
ภาพรวมของโชว์ของปะแป้งวันนี้ สะใจจริงๆสะใจแต่ว่าเราจะไปต่อนะ วันนี้เราสะใจกับตัวเองแล้วเราจะไปต่อโชว์ของยุ้งข้าวโชว์ของพวกเราเนี่ย มันขายได้ มันขายได้กับภาพเสียงกับทุกสิ่งทุกอย่างกับความเป็นเราคนละเพลงสองเพลงที่มันเด็ดๆอย่างเงี้ยชัดๆอย่างเงี้ยเราเหลืออย่างเดียวทีเนี้ยเราเหลือความสุข แล้วก็ความเป็นปะแป้งเป็นคนที่เก่ง การ control เสียงการใช้เสียงเนี่ย มันหาตัวจับยากนะ ตามนั้นครับ
ครับผมนะฮะโอ้แล้วก็มีเรื่องราวของการพูดการร้องภาษาใต้ด้วยไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มีใครเป็นโค้ชฮะใครช่วยสอน
นี่ค่ะ พี่ออฟดอกฟ้าของเรา
โอ้แล้วโค้ชด้วยช่วยกันนะพี่ออฟเป็นไง
จะบอกว่าเมื่อคืนตอน4 ทุ่มเขาส่งในไลน์กลุ่มกันว่าแต่งเนื้อมาอยู่ๆน้องเบิ้ลเขาก็ส่งมาว่าเอ้าเขาแต่งเนื้อใหม่กันเหรอแล้วพอตื่นเช้ามาปุ๊บพอมาตอนกลางวันน้องบอกว่าพี่สำเนียงใต้มันต้องร้องยังไงแล้วน้องก็ไปซ้อมกันก็คือจะบอกว่าน้องมีเวลาซ้อมท่องเนื้อแค่ไม่ถึง2
อืม
ชั่วโมงด้วยซ้ำจากเมื่อกี้จากที่อัดนะคะ
อืม ครับ
แล้วคือเขาแม่นมากแล้วเขาแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากบางคำที่หนูบอกว่าอันเนี้ยมันเยอะไปแต่น้องก็เติมจนสุดยอดคือจะบอกว่าดีที่สุดดีกว่าซ้อมอีกจริงๆค่ะขอบคุณน้องปะแป้งมากๆที่ทำให้ภาษาใต้บ้านเราคือทุกๆจังหวัดสามารถที่จะร้องตามได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ เบิ้ลพูดหน่อยเอายิ้มเลยนะโอ้ฟันเรียงเป็นไม่กระโพดเชียว
จะร้องไห้ด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องยิ้มของเราว่าปะแป้งเป็นถ้าเป็นลูกสาวในกลุ่มเป็นลูกสาวสุดท้องที่เราแบบ
เออ
ไม่กล้าแหย่แรงยิ่งเวลาเด็กเขากำลังแบบเซนซิทีฟเราจะแหย่มันมากมันก็จะกลัวมันร้องไห้
อืม เออ
แต่เราจะสอนด้วยคำพูดแบบว่าแป้งหนูทุกคนเชื่อในตัวหนูถึงทำแล้วมันออกมาไม่ดีแต่หนูยังได้สิ่งหนึ่งประสบการณ์ยังได้ภาพออกมาต้องขอบคุณช่วงพักเบรกก็มีพ่อโน้ตก็เห็นลูกสาวง่วงหรือเครียดเขาต้องตะโกนมาให้กำลังใจแป้งสู้ๆพ่อเชื่อในตัวแป้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราเองเราก็แบบภูมิใจอยากเห็นเขาแบบ ทำออกมาให้ดีเพราะเขาอ่ะมีความลังเลว่าหนูจะร้องท่อนนี้ดีไหมพี่ที่แต่งมาแล้ววันนี้มันก็ออกมาด้วยความภาคภูมิใจจริงๆแล้วก็น้องก็เหมาะสมมากที่จะเป็นเด็ก
อืม
energy สูงของพี่ตลอดไปครับผมขอบคุณมาก
ครับอ๋อ ฟังเสียงคณะกรรมการของเรานะครับอโนตครับโชว์ของน้องปะแป้งครับ
ชอบปะแป้งพูดคำนี้ การที่ยอมรับจุดผิดพลาดของเราอ่ะ มันเท่มากอะลูก แต่ผมไม่รู้สึกผิดพลาดเลย เพลิดเพลินไปกับ ในการโชว์ของปะแป้ง ด้วยปฏิภาณไหวพริบของนักร้อง ผู้เป็นโค้ชและนักดนตรีอย่างที่บอกอันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะ ปรับกันแทบจะหน้างานเลยอีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงอ่ะคนนี้ก็ต้องลงแข่งขันแล้วแล้วก็ยังปรับที่ปะแป้งคนเดียว ไม่เท่าไหร่ปรับดนตรีปรับโหมดอะไรสารพัดเลยที่จะปรับ และผลมันออกมามันงดงามสง่างามมากมันสีสันมากที่ปะแป้งพูดนะลูกนะว่ามีผิดพลาด แต่ผมฟัง ไม่มีผิดพลาดเลย เพลิเพลินมาก
อะไรครับ
เพลิดเพลิน
โอ
อ่ะ
้
หาถึงขนาดนี้เราจะหยุดพูดส่งคนอื่นเลย
ครับผมจบก็สวยเชียวนะฮะ พี่สุเชิญครับ
เป็นครั้งแรกที่เห็นหนูเหมือนแบบปลดล็อกตัวเองได้ ค่อนข้างเยอะมาก ตั้งแต่เป็นปะแป้งมานะลูก แล้วมันก็ดูราบลื่นไปหมดเลยมันจะมีผิดพลาดแต่มัน ไม่ได้ทำให้คนโฟกัสตรงนั้นไม่ได้ เพราะคนสนุกไปกับหนู ลืมไปเลยว่าเอ๊ะมันมียึกนึงอะไรอย่างเงี้ยลูก ต้องบอกเลยว่าวันนี้มันอย่าหยุดลูกปลดมันออกให้หมดสู้ต่อลูกปลดมันให้หมดแล้วเป็นปะแป้งที่น่ารักและทำให้ทุกคนมีความสุขให้ได้ให้สุดเลยลูกค่ะ
ครูครับ
ภาพรวมการแสดงออกวันนี้นี่ ถ้าเป็นการเรียนนะครูว่าหนูจบป.โท
โอ้โห
นั่นหมายความว่า มันถูกหมดแล้วลูก มันถูกและมันเก่งด้วย มันเป็นภาพที่อยากเห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกต่อไปมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องสู้กับวิธีคิดแล้ว เพราะวิธีการครูว่าถึงขนาดนี้มันน่าพอใจแล้ว ร้องก็ดีพรสวรรค์เสียงเพราะก็ให้มาทุกอย่างครบ สู้ต่อไป เก่งมากครับ
ครับผมขอบคุณคณะกรรมการพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับปะแป้งครับ วันนี้รู้สึก มั่นใจขึ้นไหมว่ามันมีหลายอย่างที่มันดีขึ้นที่มันแบบ หลังจากที่เราเคยได้กันบ้านไปแล้วทุกอย่างมันเอ้ย ดีขึ้น ใช่เลยปะแป้งเลย
เป็นการเติมกำลังใจให้กับตัวหนูมากๆเลยค่ะ แล้วก็เติมกำลังใจให้กับพี่ๆศิลปินไมค์ทองคำด้วยกันด้วย
หนูทำได้ลูก ปะแป้งทำอะไรก็ทำได้หมด
ชาร์จแบตแรง ต้องชาร์จแบตแรง
หนู ดีใจมากเลยที่ว่าเวลาหนูได้ออกมายืนตรง เวทีตรงนี้หรือว่าได้ไปร้องตามงานต่างๆที่มีแฟนๆเคยจ้างไปก่อนช่วงโควิดนะคะ
อือฮึ
หนูก็คิดถึงบรรยากาศนั้นแล้วก็ หนูเคยร่วมงานกับพี่ๆนักดนตรีกระดาษแบนแล้วก็ มันหลายๆอย่างหลายๆภาพมันตีเข้ามาในหัวหนูอะค่ะว่าแบบ กว่าหนูจะมาตรงนี้ได้กว่าหนูจะปลดล็อก จนทุกคน ยืนยันจริงๆแล้วว่าหนูสามารถที่จะทำได้เนี่ยหนูอยากทำมันต่อไปเรื่อยๆคงไม่มีอะไรนอกจากจะขอบคุณ
นะ
แฟนๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะแล้วก็พ่อแม่
พูดจริงน้องพูดจริงมากเลย
พี่ๆทุกท่านทุกคนเลยค่ะที่ให้กำลังใจหนู รักทุกคนมากแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้หนูนี้ต่อไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมเนาะ